สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะคะ พี่ค่ะ ของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ ค่ะพี่ฝากพี่ๆนะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้ค่ะพี่ค่ะ เวลานัดทำคลิปเนาะจะได้ไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะ พี่ได้รับชมก่อนใครเขาเลยนะคะพี่ค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ฝาก คิว อาร์ Code ของแม่ค้าหน่อยนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ คิว อาร์ Code ของแม่ค้านะคะพี่ สแกนได้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนจาก คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ เป็นเพิ่มเพื่อนลงไป ไอ ดี อะค่ะพี่ค่ะ ศูนย์หกสองหกหนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ พี่ท่านใดเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยนะคะ พี่ก็รับเพื่อนนัดด้วยนะคะพี่ขาค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ก็เช่นกันนะคะ นัดจะต้องกดรับเพื่อนพี่นะก็จะรับทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนนะคะพี่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่ฝากโปรโมชั่นของเรานะคะ พี่ร้านนัดนะคะ พี่ขามีโปรโมชั่นนะคะ อ่า ซื้อเช่าพระบูชานะคะ พี่เช่าพระบูชานะคะ หนึ่งองค์นะคะ พี่จะแถมนะ แถมเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขา ค่ะพี่ ขอโทษทีนะ แม่ค้าเดินไปหยิบมา เป็นพระปิดตานะคะ พี่หลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ค่ะพี่ค่ะ จะแถมให้ทุกชุดเลยนะคะ ที่เช่าพระบูชานะคะ พี่จะมีแบบนี้ให้พี่เลือกนะคะ พี่จะเลือกกล่องไหนนะคะ พี่ก็เลือกได้เลยค่ะ นะคะ พี่ถ้าพี่ไม่ได้เลือกนะ แม่ค้าก็จะเลือกให้ไปนะคะ พี่ขา ค่ะ พี่ขา ถ้าเกิดว่าปิดพระนะคะ ครบ หนึ่งพัน ก็แถมเช่นกันนะคะ หนึ่งองค์นะคะ พี่โปรโมชั่นของเรามีไม่เยอะนะคะ พี่พระที่แถมใกล้จะหมดแล้วจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวแม่ค้าจะต้องได้มาแล้วแม่ค้าจะแถมโปรโมชั่นเป็นพระองค์อื่นแทนนะคะ พี่ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมองค์แรกกันเลยค่ะ พี่พระโมคคัลลาค่ะ พี่ค่ะ นี่ค่ะ พระโมคคัลลานะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลย นี่จ้ะ อ่า ตัวนี้นะคะ พี่ขอโทษนะคะ เนี่ยค่ะ ใบพัดเนี่ยค่ะ สามารถถอดได้แบบนี้นะคะ พี่ถอดได้อย่างเงี้ย นี่ค่ะ เป็นกู่อยุธยานะคะ พี่แล้วก็ใส่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้ชมนะคะ พี่ชมรอบๆองค์พระกันก่อนนะคะ พี่ชมฐานก่อน ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ขานี่ค่ะ หมุนรอบๆนะ พระโมคคัลลานะคะ พี่เป็นพระกุนะคะ พี่ กุเดียวกับรัตนอยุธยาค่ะ พี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่เห็นไหมคะซูมให้ดูนะ เป็นดินไทยเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ค่ะ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะคะ องค์สีเหลืองอร่ามนะคะ ลงทองในกุนะคะ พี่นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ ให้พี่ชมหน้าชัดๆนะคะ หน้าองค์พระชัดๆนะนี่ค่ะพี่ นี่นะคะ ให้ชมชัดๆเลยนี่จ้ะพี่จ๋า นะคะ นี่ สาม เอ็กซ์ นะนี่พี่ชัดไหมนี่จ้ะพี่ องค์พระสวยสมบูรณ์เลยค่ะ พี่นี่ ไม่มีตำหนิริ้วรอยตรงไหนนะคะ พี่เป็นผิวหิ้งนะคะ รักษามาอย่างดีเลยค่ะ พี่ขา นี่ค่ะ นี่ค่ะสะพายย่ามนะคะ ค่ะ สมบูรณ์พูนสุขเลยค่ะ พี่นี่ อย่างนี้เลยค่ะ ค่ะพี่ จะสะท้อนไฟหน่อยนะคะพี่ เพราะว่าเป็นพระพระถ้าองค์สีทองนะคะ พี่ต้องขออภัยนะ ไฟจะสะท้อนค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะ ค่ะพระบูชา อี พี นี้มีสององค์นะคะพี่ อีกองค์นึงเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะคะ พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะวัดให้ค่ะ ใต้ฐานของท่านนะคะ พี่จะอยู่ที่สามนิ้วค่ะ ส่วนสูงนะคะ พี่วัดจากศีรษะนะ จากเศียรท่านลงมาเดี๋ยวแม่ค้าย่อก่อนค่ะ ย่อลงมานะคะ วัดลงมานะคะ จากเศียรองค์พระนะคะ ลงมาจนถึงล่างสุดนะคะ พี่ แป๊บนึงนะคะ พี่เดี๋ยวแม่ค้าวัดจากให้ค่ะ ค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะ จนถึงล่างสุดนะคะ สิบสองนิ้วค่ะพี่ สิบสองนิ้วค่ะ ค่ะพี่ค่ะ สิบสองนิ้ว หนึ่งไม้บรรทัดนะคะพี่ เนี่ย สองนิ้วนะคะ พี่ค่ะ ค่ะ สำหรับพระโมคคัลลานะคะ พี่ค่ะ ถ้าแม่ค้าเรียกผิดต้องขออภัยนะคะ พี่ นี่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ พี่ค่ะ ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยนะคะ พี่เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ พี่ นี่ค่ะ ถ้าพี่ท่านใดชมชอบนะคะ พี่ค่ะ นี่ค่ะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์กันได้นะคะ พี่ขา หรือไม่แม่ค้าจะอธิบายให้อย่างละเอียดนะ ถ้าพี่โทรมานะคะ อ่ะพี่ขา นี่ ให้ดูตรงนี้ก่อนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ พี่นี่ เห็นไหมคะ เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ พี่ที่นอนลงตรงหน้าพระนะคะ พี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะพี่ อย่างนี้นะคะ พี่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ พี่สำหรับพระโมคคัลลานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ชมหลวงพ่อมุ้ยค่ะ หลวงพ่อมุ้ยนะคะ พี่นี่ค่ะ ขนาดตั้งหิ้งตั้งพานได้ทั้งนั้นแหละค่ะ พี่ค่ะ นี่พี่ชมนะคะ พระพักสวยแบบนี้นะคะ หน้าหลวงพ่อจะสวยแบบนี้ผิวหิ้งเลยนะคะ พี่ค่ะค่ะ ผิวหิ้งเลย พ่อมุ้ยนะคะ พี่ หนึ่งพันห้าร้อย ด้านหลังจะมีแบบนี้ค่ะ ทางด้านหลังองค์พระนะคะ พี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ พี่สำหรับหลวงพ่อมุ้ยนะ เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะ พี่ชมรอบๆองค์พระก่อน ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่ เป็นดินไทยนะ เป็นพระสวยงามจ้ะพี่ นี่ตั้งหิ้งมานะคะ พี่ลงมาจากหิ้งเลยค่ะ นิมนต์ลงมาจากหิ้งเลยนะคะ พี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อมุ้ยนะคะ พี่ หนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะ พี่ค่ะ วัดขนาดหลวงพ่อให้นะคะ พี่ค่ะ ขออภัยนะคะ ค่ะพี่อยู่ที่สี่นิ้วนะคะ หน้าตักอยู่ที่สี่นิ้วค่ะ ขออภัยนะคะพี่ค่ะ <coughs> สูงนะคะพี่ จากศีรษะหลวงพ่อลงมานะ อยู่ที่หกนิ้วถึงฐานล่างค่ะพี่ค่ะ หกนิ้วนะคะพี่ หกนิ้วโดยประมาณค่ะพี่ค่ะ ค่ะ สำหรับพ่อมุ้ยนะคะพี่ นี่ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะพี่ค่ะ สวยมากค่ะพี่นี่เป็นพระนี่ค่ะ องค์ท่านสวยมากเลยค่ะ ในวัดดอนไร่นะคะพี่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ขาค่ะ ค่ะพี่ต่อไปนะ มาชมพระบูชาองค์เล็กๆค่ะพระโปรโมชั่นของเราก็ยังมีชมกล่องนี้ก่อนเลยค่ะพี่พระกล่องนี้ก่อนเลยสวยงามมากเลย ให้พี่ชมดูใกล้ๆเนี่ยค่ะพี่ สวยมากเลย นี่ค่ะแจกกรรมการนะคะพี่นี่ค่ะ หลวงปู่ดูนะคะพี่ค่ะ แจกกรรมการนะได้มาเป็นชุดแบบนี้เลยหนึ่งกล่องจะมีสามองค์นะคะพี่ชมที่เหรียญองค์แรกก่อน ค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะ เหรียญองค์แรกก่อนนะคะนี่ค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังท่านจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่หลวงปู่ดูนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ดูนะนี่ค่ะนี่ค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งกล่องจะมีด้วยกันสามสามเหรียญด้วยกันนะคะพี่เดี๋ยวชมเหรียญที่สองนะคะแม่ค้าจะให้ชมนะนี่เหรียญที่สองค่ะพี่ค่ะนี่ เป็นหลวงปู่ดูนะคะพี่นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะมีจาเรียบร้อยเลยค่ะพี่กล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะคะพี่ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะคะพี่จะเป็นพระพรหมค่ะพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่ ค่ะ คุ้มมากเลยค่ะพี่ความคมชัดสวยงามนะคะพี่ค่ะนี่ ค่ะ สวยนะพี่กล่องได้มาเดิมๆแบบนี้เลยค่ะเขาเก็บอย่างดีนะคะที่แต่มีริ้วรอยเป็นธรรมดาแหละค่ะพี่ของเก่าของเก็บเนาะค่ะได้มาแบบนี้เลยนี่ค่ะแจกกรรมการเดี๋ยวแม่ค้าซูมให้ชัดๆนะคะพี่นี่ค่ะ นี่พระพรหมปัญญาปัญญาโนนะคะพี่หลวงปู่ดูนะคะวงเล็บนะคะวัดสแกอุทัยค่ะพี่ค่ะอำเภออุทัยอยุธยาค่ะสองห้าสองสองนะพี่ค่ะนี่ค่ะกล่องกำมะหยี่สีเหลืองค่ะแบบนี้ค่ะวัดสแกอย่างนี้ค่ะพี่นี่ค่ะได้มาแบบนี้ด้านหลังกล่องจะเป็นแบบนี้นะคะนะคะจะดูให้แน่นๆใส่ไปให้แน่นนะคะพี่ ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะพี่สำหรับกล่องนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะพี่ต่อไปนะคะชมมีดค่ะ มีดหมอชาตรีนะคะพ่อปู่ฤาษีลิงดำนะคะพี่นะคะให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ สวยงามนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับมีดนะนี่ค่ะมีมีดหมอชาตรีค่ะ มีคำว่ามีดหมอชาตรีนะคะพี่นี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะ นี่ชัดเจนเลยค่ะพี่มีดหมอชาตรีนะ <coughs> ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันค่ะพี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะคะสำหรับมีดหมอชาตรีนะเดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะพี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้ค่ะพี่ขานี่ค่ะแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะ ค่ะขนาดนะคะนี่ค่ะ เจ็ดนิ้วแปดนิ้วค่ะแปดนิ้วนะคะถ้าเกิดรวมทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเกิดเอาจากตรงด้ามนะคะพี่ค่ะห้านิ้วค่ะใบมีดนะเอาแค่ใบมีดอย่างเดียวห้านิ้วค่ะถ้ารวมทั้งด้ามด้วยแปดนิ้วใบมีดด้วย ใบมีดอย่างเดียวห้านิ้วค่ะพี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย สำหรับมีดหมอชาตรีนะคะพี่ค่ะ นะคะซูมให้พี่เห็นชัดๆเลยค่ะอย่างนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะปีอะไรนะคะพี่เดี๋ยวขอดูปีหน่อย ปีสามแปดค่ะพี่ค่ะอ่ะสามห้า สามห้าค่ะ ขอโทษทีนะคะ พี่วัดท่าสูงนะ หนึ่งพันสองร้อยค่ะ พี่ค่ะพระโปรโมชั่นนะคะ พระโปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมค่ะ มาชมที่องค์แรกก่อน องค์ละสามร้อย สององค์ห้าร้อย สี่องค์หนึ่งพัน ค่าจัดส่งไปทางที่ห้าสิบบาทเช่นเคยนะคะ พี่ ระบบโอนเงินนะคะ พี่เราส่งฟรีไปรษณีย์ไทยนะคะ พี่ค่ะ องค์แรกค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ พี่ค่ะ นี่ได้มาแบบนี้เลย ลงทองมาแบบนี้นะคะ พี่ ค่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า พี่ท่านใดชอบนะ สามร้อยบาท ต่อไปนะคะ พี่เป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ใส่กระเช้ามาแบบนี้ค่ะ นี่จับกระเช้ามาแบบนี้ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ พี่ สามร้อยบาทเช่นกัน ต่อไปนะคะ พี่ยังเป็นสมเด็จอยู่นะคะ พี่ขานี่ค่ะ สมเด็จวัดระฆังเช่นกันนะคะ พี่นี่เนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ ด้านข้างนะคะ พี่ ด้านหลังองค์พระนะคะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ด้านหน้าค่ะพี่ขานี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ พี่ขา ต่อไปนะคะ พี่เป็นสมเด็จวัดระฆังเช่นกันค่ะ พี่เนื้อหาจะเป็นแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่องค์ที่สี่นะคะ พี่อ่ะองค์ที่สามค่ะ องค์ที่สามขอโทษค่ะ องค์ที่สามนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ แม่ค้าก็หลงลืมค่ะพี่ค่ะ องค์ที่สามนะคะ พี่ค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สี่แล้วค่ะ สมเด็จวัดระฆังองค์ที่สี่นะคะ พี่องค์นี้นะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ พี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะค่ะพี่คราบเดิมๆเก่าๆสวยๆอย่างนี้ค่ะ พี่ขาแม่ค้าซูมเห็นชัดๆเลยนะคะ พี่สามร้อยบาทจ้า ต่อไปนะคะ พี่ต่อไปนะ ชมพระขุนแผนค่ะ พี่ค่ะขุนแผนหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่แบบนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ พี่สามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะ พี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ องค์ที่สองเนาะรุ่นนี้มีตะกรุดนะคะ พี่รอบๆองค์พระเลยค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะ พี่ขาด้านข้างค่ะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ พี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ชมขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ พี่ขา อี พี นี้นะมีหลายองค์เช่นกันค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นนี่ค่ะ เป็นปกค่ะ พี่ขามีตะกรุดด้วยนะคะ พี่สามร้อยบาทจ้า พี่สามร้อยบาทจ้ะค่ะพี่ค่ะ ต่อไปนะคะยังเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมอยู่ค่ะพี่ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีคราบเดิมๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาด้านหลังจะมีตะกรุดดอกเดียวนะคะ พี่ตะกรุดมหาปราบค่ะพี่ขาวัดละหารไร่ระยองนะคะ พี่นี่คราบเดิมๆสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาท ต่อไปนะคะ พี่ชมพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบที่เลยนะคะ พี่สังกระจายปิดตานะคะ พี่นี่ค่ะเก่าๆแบบนี้นะคะ ข้างหลังมียันอย่างนี้นะคะ พี่นี่ค่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะต่อไปนะคะ พี่ชมหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ พี่ ขี้ตานะคะอ้วนๆแบบนี้เลยค่ะพิมพ์ขี้ตานะคะหลวงพ่อพิมพ์ขี้ตานะค่ะนี่ค่ะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่หานี่ค่ะสามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินเช่นเดิมค่ะแต่เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ค่ะนิยมค่ะนิยมนะคะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทนะสำหรับหลวงพ่อเงินนะคะพี่สามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นกิ่งหลวงพ่อจาดค่ะแม่ค้าจำไม่ผิดนะนี่ค่ะกิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะพี่นี่ค่ะด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะสามร้อยบาทค่ะพี่ค่ะสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้าจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นหล่อโบราณค่ะเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่นี่เหรียญหล่อโบราณเหรียญนี้นะคะเนื้อเขียวอมเหลืองเนี่ยค่ะพี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะสำหรับหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่ค่ะชมนี่ค่ะพระเลี่ยมค่ะเลี่ยมมาแบบนี้เลยพระพุทธนี่ค่ะไม่ทราบที่ค่ะเลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่สามร้อยบาทจ้าไปนะคะพี่มาชมจอบค่ะจอบหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะคะพี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่ด้านข้างนะคะด้านหลังของจอบเป็นแบบนี้ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะพระโปรโมชั่น อี พี นี้มีเยอะนะคะพี่พี่ชมพี่ชมไปก่อนเดี๋ยวจะเห็นภาพสวยๆจะพี่จ๋านี่สามร้อยบาทนะจอบนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้าจ้าจ้าต่อไปนะคะพี่หลวงพ่อกวยค่ะค่ะพี่เลี่ยมแดงนะคะพี่ข้างหลังเป็นยันตารางนะคะพี่ปีสองหนึ่งนะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะค่ะอีกองค์นึงค่ะเป็นหลวงพ่อกวยเช่นกันค่ะพี่หานี่ค่ะนี่ค่ะเลี่ยมน้ำตาลนะคะข้างหลังเป็นหนุมานจ้ะพี่สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นอ่าสมเด็จนะคะพี่นี่สมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะนี่ค่ะลงทองมาแบบนี้นะคะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยจากข้างหลังเป็นหลวงพ่อกวยนะจ๊ะรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะนั่งฟังสมาธิอยู่นะจ๊ะพี่จ๋านี่นั่งฟังสมาธิจ้ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะนี่ค่ะพี่มีมีจานนะคะพี่มีจานสวยงามแบบนี้เลยสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ขาเป็นพระเลี่ยมค่ะขี่ไก่ค่ะขุนแผนนะนั่งไก่จ้ะหลวงพ่อกวยนะคะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นเลยจ้าจ้ะต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นมีเยอะค่ะวันนี้ชมหลวงปู่ทวดค่ะพี่หาหลวงปู่ทวดลงทองมาแบบนี้นะคะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะเนื้อว่านนะคะพี่เก้าเจ็ดนะนี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าลงทองมาสวยงามอย่างนี้สามร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะสบู่เลือดนะคะพี่ค่ะสบู่เลือดนะคะพี่สามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ ด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐานองค์พระนะคะ นี่ด้านหลังองค์พระเป็นแบบนี้ค่ะพี่สบู่เลือดนะคะพี่สามร้อยบาทจ้าต่อไปนะจ๊ะพี่ เป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่งไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่หล่อตันนะคะพี่ค่ะนี่ฝึกๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ ค่ะพี่ค่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นกิ่งหล่อตันนะคะไม่มีเสียงนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะสามร้อยบาทเก่าๆแบบนี้จ้ะพี่ ค่ะพระโปรโมชั่นนะคะพี่ก็หมดลงแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าค่ะพี่มาชมพระมีราคากันหน่อยนะพี่เนาะเริ่มที่ห้าร้อยจ้ะ ค่ะพี่ห้าร้อยนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ รูปค่ะรูปหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นรุ่นติดกระจกนะคะพี่หน้าติดกระจกเก่าๆโบราณแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะแมวแบบนี้เลยจ้ะพี่ นี่ใส่กรอบขึ้นคอได้เลยนะคะพี่โดนน้ำโดนอะไรได้ไม่มีปัญหารูปเก่าโบราณมากเลยจ้ะพี่ห้าร้อยจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยจ้ะต่อไปนะคะพี่ชมพระพุทธชินราชจ้ะ นี่จ้าแบบนี้เลยจ้ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ขานี่ค่ะชินราชนะคะนี่ค่ะ พิมพ์นี้ไม่ต่อโค้ดนะคะพี่ค่ะห้าร้อยจ้ะพี่ห้าร้อยต่อไปนะคะพี่ชมนางกวักค่ะนางกวักนางกวักนี่นางกวักหลวงพ่อเต๋นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนี่ มีคราบเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้นะหายากแล้วหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ ห้าร้อยเช่นกันจ้ะนี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้เก่ามากค่ะพี่นี่เก่ามากเลยนี่ แม่นางกวักของเราเก่าจริงๆพี่จ๋าเก่ามากๆเลยนี่ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทค่ะพี่ต่อไปชมเหรียญ เดี๋ยวให้ให้ชมนี้ไปก่อนดีกว่าองค์ละห้าร้อยดีกว่านะพี่เนาะ ในห้าร้อยเท่ากันเนี่ยไม่งงเนี่ยค่ะขุนแผนนะคะด้านหลังเป็นนี่ค่ะหลวงปู่ทิมค่ะพี่นี่ห้าร้อยนะคะพี่เก็บมาเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ขาห้าร้อยจ้ะห้าร้อย มีอีกองค์นะคะพี่คล้ายๆกันแต่ว่าข้างหลังเป็นเหรียญเสมาจ้ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะพี่ ข้างหลังเป็นเหรียญเสมาอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าห้าร้อยจ้ะพี่ห้าร้อย อี พี ที่แปดสิบเอ็ดนะคะพี่จำ อี พี ให้แม่ค้าด้วยจ้า ค่ะพี่ขาต่อไปชมเหรียญนี่ค่ะเหรียญเหรียญเหรียญ นี่ นี่จ้า ท้าวพระพรหมนะจ๊ะพี่จ๋านี่ธาดานะ ท่านท้าวพระพรหมธาดานะนี่ทราบที่เลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญจักร จักรเพชรเขาเขียนมาแบบนี้ค่ะพี่นี่ถ้าพี่ท่านใดทราบนะ เจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญทองแดงค่ะ นี่ค่ะ ไม่ทราบที่เช่นกันค่ะพี่ค่ะ นี่ ด้านข้างนะคะค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อยเช่นกันค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะแต่หลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะคะรุ่นนี้นะคะ ถือลูกแก้วในมือค่ะพี่ลูกแก้วสารพัดนึกสมหวังทุกอย่างค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะพี่ขานี่ค่ะปีสามสองนะคะพี่ มีลูกแก้วถือลูกแก้วนะคะพี่นี่ค่ะหลวงปู่ดูนะคะพี่ปลุกเสกนะคะพี่ขาค่ะ เจ็ดร้อยค่ะต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ดูเช่นกันค่ะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ค่ะเหรียญทองแดงเนาะนี่ค่ะ ปีสามหนึ่ง ค่ะพี่เจ็ดร้อยค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยเช่นกันค่ะ ค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่ชมเหรียญนี้ หลวงปู่ทวดค่ะพี่ค่ะหลวงปู่ทวดค่ะนี่ ค่ะพี่เหรียญนี้มีดอกบัวข้างๆนะคะ แม่ค้าก็คิดว่าเป็นเหรียญแบบนี้แหละค่ะมีดอกบัวข้างๆ ไม่ทราบจริงๆค่ะว่าออกวันไหนต้องขออภัยนะคะพี่ขานี่ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดค่ะค่ะเจ็ดร้อยเช่นกันนะคะพี่เจ็ดร้อยเช่นกันนะถ้าพี่ท่านใดทราบนะเจ็ดร้อยจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ชมหลวงพ่อเดิมนี่ค่ะ นี่หลวงพ่อเดิมองค์นี้สวยนะคะพี่เนื้อออกอัลปาก้านี่ด้านข้างนะคะพี่ค่ะ นี่ด้านหลังมีเส้นคอสามเส้นด้วยนี่ค่ะ สัญลักษณ์ใช่ไหมคะพี่ค่ะแม่ค้าก็ดูจาก Google มาใต้ฐานมีรอยแบบนี้ค่ะรอยจานแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ แม่ค้าซูมให้ดูเห็นไหมคะรอยจานแบบนี้ค่ะเจ็ดร้อยนะคะพี่สำหรับหลวงพ่อเดิมหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะต่อไปนะคะพี่ชมพระกิ่งค่ะ พระกิ่งนะคะพี่พระกิ่งหลวงปู่ หลวงปู่โตค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะด้านข้างด้านหลังนะคะนี่ค่ะ ด้านข้างอีกข้างนะคะพี่หลวงปู่โตนะคะพี่นี่ ใต้ฐานจะมีนี่ค่ะมียันของหลวงปู่โตค่ะพี่ค่ะแบบนี้เลยแม่ค้าให้ดู นี่ค่ะ กิ่งมีเสียงนะคะพี่พระกิ่งนี้มีเสียงไพเราะเลยค่ะพี่ค่ะดังค่ะ ดังนะคะพี่นี่ค่ะหลวงปู่โตนะคะพี่เจ็ดร้อยจ้ะสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะเจ็ดร้อยจ้ะหลวงปู่โตนะคะพี่ต่อไปนะคะพี่ชมนี่ค่ะพระปิดตาเนื้อสำริด หลวงปู่เอี่ยมค่ะนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่สำริดอย่างนี้เลยสวยๆนะคะพี่ สวยมากองค์จริงสวยมากเลยพี่หานี่ค่ะ เจ็ดร้อยค่ะพี่สำหรับพระปิดตานะคะเจ็ดร้อย ต่อไปนะคะพี่ชมหลวงพ่อรุ่งนี่หลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กของเรานะคะพี่หานี่รูปหล่อหลวงพ่อรุ่งนะ หลวงพ่อรุ่งค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระนะจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่หลวงพ่อรุ่งนะเขาเหล็กนะคะพี่หนึ่งพันสองร้อยจ้ะสำหรับหลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กนะพี่ท่านใดชอบขอพระเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะหนึ่งพันสองร้อย ต่อไปนะคะพี่ชมเสือค่ะเสือ เสือนี่เสือสวยเลยเสือหลวงพ่อปานนะคะพี่อันนี้หัวไม่เจาะนะคะก้นกลมกิ๊กแบบนี้เลยค่ะพี่หานี่ค่ะดูนะคะ ก้นกลมๆแบบนี้ค่ะพี่นี่เสือนะคะ นี่ค่ะ นั้นมีจานกอหญ้านะคะพี่ขานี่ตามจานสวยๆเลยค่ะ นี่นะคะหมุนให้ดูรอบๆนะคะพี่นี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเสือนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ชมดูนะใต้ฐานมีจานเลยจ้ะพี่จ๋านี่ ก้นกลมๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะดูอีกที ค่ะ ซูมให้ดูนะคะพี่ค่ะชัดไหมคะ นี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เสือนะตาลูกเต๋าเลยค่ะนี่ค่ะนี่จานเต็มเลยนะคะพี่จ๋าค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋าชมนี่จ้ะ กิ่งจ้ะพระกิ่ง คราบเดิมๆเลยจ้ะด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะ ค่ะ เป็นเนื้อว่านเนื้อผงนะคะเนื้อผงพายนะคะพี่เป็นกิ่งแบบนี้ค่ะพี่ กิ่งหล่อตันนะคะพี่เป็นพระกิ่งเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ ใต้ฐานเป็นเลขสามนะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่หลวงปู่ทิมนะ ค่ะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่สำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าจ้ะ เก้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้นะคะพี่ อย่างนี้หายากมากนะคะแม่ค้าไม่ค่อยได้เห็นเลยค่ะเก้าร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นมีดจ้ะนี่มีดสาริกามีดเล็กๆอะจ้ะพี่พี่ชมนะมีดเล็กๆแบบนี้เลยนี่ ขนาดประมาณสองนิ้วเดี๋ยวแม่ค้าวัดให้ นะคะวัดให้เลยหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นี่สองนิ้ว สองนิ้วจริงๆเลยเล็กมากไม่ใหญ่สองนิ้วอะนะคะพี่เนี่ยวัดแบบนี้ที่เห็นชัดดีสองนิ้วกว่าๆนี่ค่ะ พี่ขนาดนี้ค่ะพี่นี่ค่ะ ค่ะพี่ นี่ไม่ใช่งาช้างนะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เจ็ดร้อยค่ะพี่เล็กๆแบบนี้นะเจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อย นี่ค่ะชัดไหมคะเจ็ดร้อยสวยนะคะพี่ด้ามเล็กๆไม่ใหญ่มาก นะคะให้ดูเลย นะคะซูมให้ดูชัดๆค่ะพี่ เจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยนี่จ้ะ ไม่ใหญ่มากนะคะพี่เจ็ดร้อยขนาดพกพาหรือว่าใส่เขาเรียกอะไรคะใส่กรอบอะค่ะคล้องคอเก็บไว้ที่ตัวได้ค่ะพกพาสะดวกนะคะพี่เป็นสิริมงคลนะพี่นี่มีที่เหน็บด้วยนะคะพี่เหน็บได้เหน็บกับเสื้อก็ได้ค่ะพี่ขานี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่กระดูกกรามช้างนะ ไม่ใช่ไม่ใช่งาช้างนะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ค่ะพี่สำหรับ อี พี นี้นะยังมีอีกหนึ่งชิ้นค่ะเป็นเบี้ยแก้นะคะหลวงปู่บุญนะคะพี่องค์นี้สวยมากเป็นหอยมุกนะคะนี่ค่ะเป็นมุกนะหลวงปู่บุญนะคะพี่รักมันๆเก่าๆเดิมๆเขาเลี่ยมใช้งานมานะคะพี่ขา นี่ค่ะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะสำหรับเบี้ยแก้นะคะพี่สำหรับ อี พี นี้นะ อี พี ที่แปดสิบเอ็ดนะคะพี่ขาแม่ค้านะฝากช่องทางติดต่อแม่ค้าอีกหนึ่งครั้งค่ะพี่นี่ค่ะเป็น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะคะพี่ขาหรือว่าเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์มือถือได้ค่ะ ศูนย์หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ แม่ค้าก็ขอกราบสวัสดีนะคะ พี่ๆติดตามรับชมรับฟังนะคะ พี่ขาเป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะ ช่วยอุดหนุนของในร้านแม่ค้านะคะกราบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่